ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่อยู่ไทยและอยู่ในเยอรมนีนะคะ วันนี้ เอ่อ เรามาทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่ แต่แท้ๆทำเองเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ ทำใหม่ๆเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ขนมจีน น้ำยาตีนไก่ ผักวันนี้ ผักมีนิดเดียว ผักมีไม่เยอะ มีแตง แล้วก็ ต้นหอม ไปซื้อไปซื้อ ที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วมัน มันไม่มีกะหล่ำแบบ กรอบๆที่แบบบ้านเรา มีแต่กะหล่ำ ไอหัวใหญ่ๆที่มันแข็งๆ อันทานไม่อร่อยค่ะ ก็เลยไม่ซื้อมา ได้แต่แตง กินกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ ชอบมาก เป็น น้ำยาป่านะคะวันนี้ ขนมจีน น้ำยาป่า ปลาใช้วันนี้ใช้ปลาเป็นปลากระป๋อง ใส่กับปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวชิมดู อร่อยไหม ฝีมือเราเอง อืม เอ๊ะ ทำไมมันหวานหวาน แสดงว่าหวานไอ หวานน้ำปลาร้าแน่ๆเลย จริงๆ ออกรสหวานเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราชอบออก ออกรส พอดีพอดี นะคะ อืม อืม ใช้ได้ฝีมือเรา โดมินิก ขอน้ำปลาหน่อยครับ มัน จืดๆ ถ้าใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็จะแบบ อร่อยมาก อืม ยังก็เชิญ มีน้ำปลาทิพรสด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาทิพรส เออ อืม อร่อยแน่ๆ กินแบบนี้แหละ เราอยู่ต่างแดน เราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อะไรดัดแปลงได้ก็ดัดแปลงไปค่ะ เพื่อความอร่อย เพื่อบรรยากาศ สร้างบรรยากาศ กินอาหารแบบ บ้านเรา แต่ว่า ไม่อร่อยเหมือนกินที่บ้านเราค่ะ เพราะเครื่องมันไม่ค่อยครบ อืม อืม เติมน้ำปลาแล้ว ใช้ได้ อืม โอเค โอ้ เผ็ดอยู่นะเนี่ย ใส่พริก ใส่พริกไปสิบเม็ด ใส่พริกแห้งไปสิบเม็ด อืม กินพอ หอมปากหอมคอ อืม โห อร่อยอยู่นะ คลิปทานขนมจีน น้ำยาตีนไก่ อ่า ก็เผ็ดอยู่ เอ่อ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เอ่อ ทำเมนูอะไรดี เดี๋ยว ติดตามกันต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ยายต้อมพาเลาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่อยู่ไทยและอยู่ในเยอรมนีนะคะ วันนี้ เอ่อ เรามาทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่ แต่แท้ๆทำเองเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ ทำใหม่ๆเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ขนมจีน น้ำยาตีนไก่ ผักวันนี้ ผักมีนิดเดียว ผักมีไม่เยอะ มีแตง แล้วก็ ต้นหอม ไปซื้อไปซื้อ ที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วมัน มันไม่มีกะหล่ำแบบ กรอบๆที่แบบบ้านเรา มีแต่กะหล่ำ ไอหัวใหญ่ๆที่มันแข็งๆ อันทานไม่อร่อยค่ะ ก็เลยไม่ซื้อมา ได้แต่แตง กินกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ ชอบมาก เป็น น้ำยาป่านะคะวันนี้ ขนมจีน น้ำยาป่า ปลาใช้วันนี้ใช้ปลาเป็นปลากระป๋อง ใส่กับปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวชิมดู อร่อยไหมฝีมือเราเอง อืม เอ๊ะ ทำไมมันหวานหวาน แสดงว่าหวานไอ หวานน้ำปลาร้าแน่ๆเลย จริงๆ ออกรสหวานเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราชอบออก ออกรส พอดีพอดี นะคะ อืม อืม ใช้ได้ฝีมือเรา โดมินิก ขอน้ำปลาหน่อยครับ มัน จืดๆ ถ้าใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็จะแบบ อร่อยมาก อืม ยังก็เชิญ มีน้ำปลาทิพรสด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาทิพรส เออ อืม อร่อยแน่ๆ กินแบบนี้แหละ เราอยู่ต่างแดน เราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อะไรดัดแปลงได้ก็ดัดแปลงไปค่ะ เพื่อความอร่อย เพื่อบรรยากาศ สร้างบรรยากาศ กินอาหารแบบ บ้านเรา แต่ว่า ไม่อร่อยเหมือนกินที่บ้านเราค่ะ เพราะเครื่องมันไม่ค่อยครบ อืม อืม เติมน้ำปลาแล้ว ใช้ได้ อืม โอเค โอ้ เผ็ดอยู่นะเนี่ย ใส่พริก ใส่พริกไปสิบเม็ด ใส่พริกแห้งไปสิบเม็ด อืม กินพอ หอมปากหอมคอ อืม โห อร่อยอยู่นะ คลิปทานขนมจีน น้ำยาตีนไก่ อ่า ก็เผ็ดอยู่ เอ่อ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เอ่อ ทำเมนูอะไรดี เดี๋ยว ติดตามกันต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ยายต้อมพาเลาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ